สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ Channel วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับ ต้นไม้มงคล ส่งเสียงเรียกโชคลาภเรียกเงินทองเข้าบ้าน ต้นกระดิ่งนางฟ้าค่ะ กระดิ่งนางฟ้าหรือไข่ย้อย หรือชื่ออื่นที่คุณอาจจะเคยได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นสารพีน้ำ แต้วน้ำ คล้ายสองหู มุ่นน้ำ ซึ่งเป็นพันไม้หอม ยืนต้น มีดอกสวย สีขาวอมชมพูน่ามอง ที่คนในปัจจุบันเริ่มกลับมานิยม ซื้อไปปลูกในบ้าน และสวนหย่อม กระแสนิยม ต้นไม้มงคลนี้มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นด้วย และต้นกระดิ่งนางฟ้าก็เป็นหนึ่งในพันไม้ที่มีความต้องการ วันนี้แอดมินจึงมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับลักษณะของต้นกระดิ่งนางฟ้า วิธีปลูก ความเชื่อ และยังแนะนำวิธีปลูกภายในบ้านอีกด้วยค่ะ ความเชื่อของต้นกระดิ่งนางฟ้า หากมีใครสักคนที่กำลังมองหาต้นไม้ดีๆสักต้น เพื่อเอาไปปลูกในบ้านนั้น ข้อแรกที่จะต้องรู้ก่อน คือความเป็นมงคล โดยความเชื่อนี้มีมาอย่างยาวนาน คนเฒ่าคนแก่ได้เล่าไว้ว่า ต้นกระดิ่งนางฟ้านั้น เดิมทีชื่อว่า ดอกโชค หรือไข่ย้อย แต่ในปัจจุบันคนมักรู้จักกันในชื่อกระดิ่งนางฟ้าค่ะ เชื่อกันว่าถ้าปลูกแล้ว มีดอกออกเมื่อไหร่ แล้วมีลมพัดมา ดอกจะสั่นไหวไปมา เหมือนกระดิ่ง ช่วยเรียกโชคลาภ เรียกทรัพย์ เข้ามาหาคนในบ้าน หรือผู้ที่ปลูกค่ะ ต้นกระดิ่งนางฟ้าควรปลูกบริเวณไหนของบ้านดี ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคล ทุกคนคงอยากจะรู้กันว่า การจะเอาต้นกระดิ่งนางฟ้าไปปลูกบริเวณไหนของบ้าน แล้วจะดี จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองได้มากที่สุด แต่วันนี้แอดมินจะแบ่งเป็นสองปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่ง ปลูกเอาความมงคล แอดมินแนะนำให้คุณปลูกบริเวณหน้าบ้าน หรือหากบ้านของคุณมีบ่อน้ำ ก็สามารถเอาต้นกระดิ่งนางฟ้าไปปลูกใกล้ๆได้ เพราะการเอาไว้หน้าบ้าน เป็นการเรียกโชค เรียกทรัพย์ให้เข้าบ้านค่ะ แต่แนะนำอย่าปลูกใกล้กับตัวบ้านมากนัก เพราะรากของต้นกระดิ่งนางฟ้าค่อนข้างแข็งแรง ชอนชัยไปรอบๆบ้านเพื่อหาน้ำ ดังนั้นรากอาจจะสร้างความเสียหายได้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความใหญ่ของต้นไม้ด้วย หากเป็นต้นเล็กก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ปัจจัยที่สอง ปลูกตามสภาพแวดล้อม ถ้าสภาพแวดล้อมบ้านติดกับแม่น้ำ หรือเป็นบ้านสวนซึ่งมีพื้นที่เยอะ คุณอาจปลูกไกลจากตัวบ้านสัก สี่ถึงห้า เมตร ปลูกแบบลงดิน ให้เป็นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงา หรือปลูกไว้ริมตลิ่งน้ำก็ดี เพราะต้นกระดิ่งนางฟ้าสามารถอยู่กับน้ำได้ และยังสามารถช่วยลดปัญหาการพังทลายของหน้าดินอีกด้วยนะคะ ลักษณะทั่วไปของต้นกระดิ่งนางฟ้า ต้นกระดิ่งนางฟ้าเป็นไม้ผลัดใบ มีความสูง ห้าถึงสามสิบ เมตร เรือนยอดแตกกิ่ง แผ่กว้างเป็นพุ่มใบทึบ กิ่งอ่อนมีสีเขียว ผิวเรียบ เปลือกลำต้นเป็นสีน้ำตาลอมเทา มีผิวเรียบ หรือหยาบเล็กน้อย มีโครงสร้างกิ่งยาว เน้นยืดให้สูง ในต้นที่ใหญ่มากๆ จะเป็นเหมือนหลายๆต้นมาอยู่ด้วยกัน จนมีขนาดใหญ่ นั้นเกิดจากลำต้นที่แตกออกมาจากราก ที่โผล่พ้นขึ้นมาจากหน้าดิน แต่ถ้าไปเจอแถวน้ำตก ก็จะมีขนาดที่ใหญ่จนถึงใหญ่มาก มีระบบรากที่แข็งแรง ยึดเกาะหน้าดินได้ดีค่ะ ใบของต้นกระดิ่งนางฟ้าเป็นใบเดี่ยว เรียงตัวเวียนสลับกัน ใบมีลักษณะเป็นวงรี หรือเรียกว่าใบหอก กว้าง หนึ่งจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เซนติเมตร มีขนาดยาว เจ็ดถึงสิบเก้า เซนติเมตร ปลายใบเป็นแบบเรียวทู่ โคนใบแคบเรียว ในช่วงที่เป็นใบอ่อน จะมีผิวใบด้านบน เรียบเงา ด้านล่างจะมีขนประปราย เส้นแขนงที่ปรากฏบนใบ จะมีข้างละ หกถึงสิบเก้า เส้น ก้านใบยาว ศูนย์จุดห้า ถึง สี่ เซนติเมตรค่ะ ส่วนดอกกระดิ่งนางฟ้าจะมีสีขาวอมชมพู มีกลิ่นหอม ออกเป็นช่อแบบกระจุก ห้อยลง ออกตามซอกใบ ใกล้ปลายกิ่ง ยาว หกถึงสิบ เซนติเมตร กลีบเลี้ยง ห้ากลีบ รูปใบหอกสีขาวอมเหลือง หรือบางต้นอาจเป็นสีชมพูเข้ม จนถึงสีแดง กลีบดอกห้ากลีบ รูปไข่กลับ มีขนประปรายทั้งสองด้าน โคนกลีบดอกด้าน มีกลุ่มขน เรียงตัวเป็นสองแถว ปลายกลีบเป็นริ้วละเอียด รังไข่ป้อม มีขนสั้นคุมแน่น ดอกบานเต็มที่จะมีขนาดกว้าง สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร จะส่งกลิ่นหอมยามเย็นๆค่ะ ต้นกระดิ่งนางฟ้าจะมีผลสด แบบมีเนื้อเมล็ดเดียว รูปทรงกระสวย หรือรูปรี กว้าง หนึ่งจุดห้า ถึงสอง เซนติเมตร มีความยาว สามถึงสี่ เซนติเมตร ผิวผลบางเรียบ มีสีขาวอมเขียวอ่อน มีเมล็ดรูปกระสวย ก้านผลมีความยาว สองถึงหก เซนติเมตร เมล็ดของต้นกระดิ่งนางฟ้าจะมีรูปกระสวย มีหนามเรียงกันเป็นแถวจากบนลงล่าง ขนาดของเมล็ดประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร มีสีน้ำตาลเข้ม ตัวหนามจะมีสีอ่อนกว่าเมล็ดเล็กน้อยค่ะ แหล่งที่สามารถพบต้นกระดิ่งนางฟ้าได้ จะอยู่ตามป่าดิบ ป่าที่มีความชื้น หรือริมฝั่งน้ำที่สูงจากระดับน้ำทะเล ห้าสิบถึงแปดร้อย เมตร และนิยมปลูกไว้เพื่อป้องกันดินพังทลาย และสามารถพบเห็นได้ตามเกาะแก่งที่มีน้ำท่วมถึงตามป่าห้วย เพราะมีรากที่ค่อนข้างแข็งแรง ยึดเกาะกับพื้นดินได้ดี นั่นจึงทำให้ต้นกระดิ่งนางฟ้าทนน้ำท่วมขังได้ จังหวัดที่มักพบเห็นคือ จังหวัดจันทบุรี เขาสอยดาว หรือราชบุรี อุทยานแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติไทยประจันค่ะ ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ พันไม้หอมมงคล ต้นกระดิ่งนางฟ้า ก็เป็นอีกต้นที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญของเราได้นำมามอบให้กับทุกท่าน แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ